อาการแบบนี้ใช่หอยพิการหรือไม่คำตอบอยู่ในคลิปนี้หมดแล้วค่ะ มาดูอาการก่อนนะคะ ที่สังเกตชัดที่สุดเลยก็คือ ฝาไม่เต็มไม่สามารถปิดฝาได้สนิท ฝาบิดเบี้ยว เปลือกก็ไม่เต็มเช่นเดียวกัน พวกนี้ไม่ใช่หอยพิการหรือพวกดาวน์ซินโดรมแต่อย่างใด แต่มันคือหอยที่โตเร็วเกินไป จนเปลือกเนี่ยไม่สามารถสร้างแคลเซียมขึ้นมาได้ทัน เนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์ธรรมชาติเนาะถ้ามีอะไรที่เร่งมากเกินไป หรือฝืนธรรมชาติมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะเกิดลักษณะผิดปกติแบบนี้เกิดขึ้นได้ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยก็คือการให้อาหารเสริมที่มากเกินไป อย่างเช่น พวกอาหารเม็ดที่มีโปรตีนสูงๆให้เกินปริมาณที่จำเป็น หรือบางคนเนี่ยให้ตลอดเลยมากกว่าพืชน้ำซะอีก หรือบางคนแทบไม่ให้พืชน้ำเลยให้แต่อาหารเม็ดเพราะมันง่ายกว่า จึงทำให้พวกสารอาหารมันไม่ครบตัวโตเร็วจนเนื้อล้นออกมาจากเปลือก แต่ว่าแคลเซียมเนี่ยมันยังไม่พอที่จะสร้างเปลือกมาปกคลุมตัวเองได้ทันเวลา จากที่เห็นเลยก็คือฝามันจะไม่เต็มบิดเบี้ยวบ้างมีรูบ้าง และเปลือกจะมีรอยต่อไม่ค่อยเรียบ เพราะเขากำลังพยายามสร้างเปลือกมาปกคลุมตัวเองอยู่นั่นเอง แล้วส่งผลอะไรบ้างมาดูหนึ่งเลยการเจริญเติบโตไม่ส่งผลค่ะ กินแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ 2 คนขายเนื้ออยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีรสชาติที่ไม่อร่อยเท่ากับแบบที่ให้พืชผสมผสานเข้าไปด้วย 3 ส่งผลโดยตรงกับพวกหอยที่จะไปขยายพันธุ์ เวลาส่งไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยหอยจะจำศีลไม่ค่อยดี เปลือกรั่วแล้วก็ตุยง่าย ก็ระวังไว้ด้วยนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือ เวลาไปขายแบบสดเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามค่ะ ทางที่ดีถ้าเราเจอหอยแบบนี้เราควรแยกบ่อไว้ดีกว่า จะได้หาวิธีรักษากันต่อไป แล้วก็ขอขอบคุณลูกฟาร์มมากเลยนะคะ ที่ส่งหอยเข้ามาแล้วทำให้เรารู้ว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง จะได้มาให้ความรู้กันในช่องอีก ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามฟาร์มเราด้วยนะคะ